เขาบอกเขาจะขายลูกโป่ง
Hello.
ฮัลโหลเหรอมึงฮัลโหลเหรอ มึงหลอกกูมาหลายภาคแล้วฮัลโหลเหรอ ไอ้สัสเอาให้แม่งแหลกเป็นธุลีไปเลยไอ้เหี้ย ฮัลโหลฮัลโหลพ่อมึงสิเจอนิวเคลียร์กู ฮัลโหลแล้วมึง ฮัลโหล ฮัลโหลปุ้ม
โอ้
มึงอยากลองของกูดีนะ จัดให้จัดให้
ในเกมตัวจริงทำได้พอมันใน Gmod
หมดความศรัทธาเลยความกลัวกูไม่มีแล้ว บอกอะไรอย่ามาซ่ากับพี่น้องฮัลโหลเหรอ ฟังอ่าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงวะ ตะกี้มันเล่นกูเลยใช่ไหม เฮ้ย กูตกใจโอ้ยยิ่งอีตัวเนี้ยยิ่งหนักเลยโอ๊ก เอาแล้วเอาแล้วมันจะเล่นกูแล้วมันจะเล่นกูแล้ว เสียงอยู่ไหนวะเสียงเดินอยู่ไหน
Surprise, motherfucker.
กูตกใจมือลั่นเลย อันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเจอปุ๊บกูก็กลัวแล้ว โอ้
โอ้โห
ไอเนี่ยน่ากลัว น่ากลัวจริงไอตัวนี้
อืม
เสียงอะไรเสียงอะไร
อะไรเดี๋ยวชาลี
มันเสียงอะไรนะกวะ เฮ้ย
Hello.
เฮ้ย ตกใจ ฮัลโหล หันหลังมาปุ้ม มาได้ถูกจังหวะมาก กูหันหลังมันก็ตกใจปุ้ม น่ากลัวจริงๆบอกตรง